สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกๆคน ในนามของประธานอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราที่ได้สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ คณาจารย์ทุกท่านในหลักสูตรภูมิใจในสิ่งที่พวกเราทำสำเร็จและขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าพวกเราได้จบการศึกษาออกไปแล้วจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้ร่ำเรียนมาตลอด สี่ ปีนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิต ขอให้พวกเราได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบถนัดและมีความสุข ประสบความสำเร็จในการทำงานประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัว หวังว่าในวันรับปริญญาปีหน้าเราจะกลับมาแสดงความยินดีและฉลองความสำเร็จด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอสวัสดีครับ